สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการนวดหน้านะ มาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะ warm up หน้าผากนะคะ
And then relax all your face muscles. Don't clench your jaw.
ทีนี้เราก็จะ warm up หน้านะคะ อย่ากัดกราม อย่ากัดฟันนะคะ ให้ผ่อนคลายหน้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ คือเขาเรียกว่า relax นั่นเองค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำมันลูบเบาๆเริ่มนวดเลยนะคะ แล้วก็จะปัดตรงหน้าอกก่อน แล้วก็จะเริ่มจากการนวดเบาๆนะคะ ใต้คางบนใบหน้าด้านซ้ายด้านขวา นวดขึ้นมาจนถึงหน้าผากนะคะ เขาเรียกเอฟราดนะคะ เรามาชมการนวด แล้วก็ขั้นตอนการนวดหน้าแบบผ่อนคลายเลยนะคะ สำหรับการนวดหน้าแบบผ่อนคลายนี้ วิดีโอคลิปก็จะยาวหน่อยนะคะ วันนี้เราจะตัดต่อเพียงครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเรามาชมอีกตอนที่สองนะคะ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเสียงนกด้วย แล้วก็ชอบวิธีการนวดหน้าแบบผ่อนคลายด้วยค่ะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปใช้บริการไปดูแลตัวเองแล้วก็สุขภาพด้วยวิธีการนวดหน้านะคะ เป็นการผ่อนคลายที่ดีมากๆด้วย แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่ง กระฉับกระเฉงนุ่มนวลสวยงามค่ะ สำหรับวันนี้พี่ ladda ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกการติดตาม ทุกเลิฟทุกไลค์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ